ไงครับเได้ข่าวว่าอยากกลับบ้านเร็วที่สุดเลยใช่ไหม เปล่ายังไงครับดูแถว ก่อนเพื่อนเลยครับแบบนี้หมายความว่าไง ไหนบอกไม่อยากกลับบ้าน
อยากกลับปั๊บ ผมเด็กดีครับเดี๋ยวแม่เป็นห่วง
ตอนนี้แม่เป็นห่วงนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์กันดีกว่าครับ
กลับบ้าน
อยากกลับบ้านไหม
อยากครับ
โอ้อยากนะ
นี่รีบวิ่งมาเลยครับ
โอ้รีบวิ่งเลยนะครับ
กลับบ้านไปต้องชุดบาสใส่แม่ครับ
ใครจะชุดบ้านใส่แม่นะ
แม่เป็นห่วง
เอาแม่เป็นห่วง กเรียนศาสตร์ มาแล้วครับโอ้โหสาวน้อยหนึ่งสองคน อันนี้รีบกลับบ้านปะครับ รีบนะ บ้านแต่ห่างจากโรงเรียนประมาณสัก
อยากกลับบ้าน
<laughs> ยังไม่ถึงเวลาครับเดี๋ยวรอกิ่งมานะครับ ยังไงครับนี่อยากกลับบ้านไหม ไอ้ยะมาเป็นโซนแรกๆเลยอยากกลับบ้านหรือเปล่าครับ ไว้ยังไงครับวันนี้อยากกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ย โอ้อยากกลับด้วยนะฮะ นานๆเราจะเห็น ระดับนี้มา ได้ข่าวอยากกลับบ้านใช่ไหมเนี่ยอยากกลับบ้านไหมครับ อยากเนาะถ้าไม่อยากก็แปลกเหมือนกันนะ เอาละครับไปกันต่อครับ วันนี้สัมภาษณ์เรื่องการอยากกลับบ้านครับอยากกลับบ้านไหมเนี่ย ไอ้นี่คงไม่อยากกลับบ้านคงอยากตุ๋ย มันต้องตุ๋ยกันแน่นอนเลย ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นึกก็บอกว่าใช่
คนแรกครับผมใช่สองคนแรก
เอ้าทำไมไปตีหัวเพื่อนอย่างนั้นน่ะ ขอโทษหัวเพื่อนเลยกราบหัวกราบ เอ้ากราบหัวจริงๆด้วย นี่แหละโอ้ยกราบเลยกราบหัวเพื่อนโอ้โห เอาละครับกิ่งดังแล้วงานนี้งานเข้าเดี๋ยววิ่งกันขี้แตกขี้แตนแน่นอน
ดีเลยครับ
เป็นไงครับอยากกลับบ้านไหม อยากกลับไหมเนี่ย
อยากกลับมากเลยครับ
อันนี้อยากกลับบ้านเลยไม่ได้ถามคุณ <laughs> ขอโทษครับ ไม่เป็นไรแต่เราอยากกลับบ้านเนาะ ถ้าเราไม่อยากกลับบ้านเราคงไม่มายืนรอตำแหน่งเวอร์ชันแรกแบบนี้หรอก เอาละครับอันนี้รุ่นใหญ่นี่หว่าเฮ้ยทำไมวันนี้อยากกลับบ้านเร็วเหรอ
รีบไปธุระ
อ๋อรีบไปอะไรนะ ธุระ
เล่นเกมอาจารย์
อ๋อเป็นเกมเมอร์โอเค
เกมเมอร์หัวร้อนด้วยอาจารย์หัวร้อนเกมเมอร์
หัวร้อนด้วยนี่เลยเย็นเย็น นนเซเว่นเลยเฮีย มาแล้วครับไม่น่าเชื่อว่ามีหมอปลายด้วยสวยด้วยครับ นี่คือคุณคาริสตันครับสาวงามแห่งปทุมวิไลหันหน้ามานิดนึงครับวันนี้อยากกลับบ้านใช่ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆเลยอ้าวนี่คุณไนท์ซัมเดย์ สวยมาแต่ไกลเชียวมองกล้องนิดนึงครับเขาจะได้สัมผัสความงามของเธอนั่นแหละ ทำไมหันหน้าไปทางขวาทุกคนเลยครับ แล้วมาสัมภาษณ์กันต่อครับคุณอาชวินครับ ขณะนี้กำลังเล่นเกมอยู่ก็ว่ากันไปอ่ะตอนนี้หมดคาบเรียนแล้วว่ายังไงครับอยากกลับบ้านไหมเนี่ยโอ้อยากอยู่นะฮะ ไปแล้วครับ เฮ้ยนี่มัน ตุ๊กตา อันนี้คือใบหม่อนครับโอ้โหเฮ้ยมีตุ๊กตาก็หมายความว่าหนุ่มซื้อให้ เนี่ยนะที่ผลของความสวยครับ หันหน้านิดนึงครับให้แฟนๆเขาดูนิดนึง คนมันงามก็แบบนี้แหละครับ เอาละครับมาแล้วครับ เอาแล้วแถวเริ่มมูฟแล้ว แล้วมาดูความงามคุณคาริสตันอีกรอบหนึ่งครับ เอาแล้วครับไปแล้วโอเคครับต้อง จบกิจกรรมการสัมภาษณ์ครับอยากกลับบ้านไหมนะครับCandyraiN ไปก่อนนะขอให้โชคดีทุกท่าน สวัสดี
สวัสดี